ในวันนี้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลและร่วมกล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในกิจกรรมสานหัวใจทำความดีฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม สร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง หกพันสี่ร้อย ราย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ทรงเจริญพระชันษา หกสิบสี่ ปีโดยประชาชนกลุ่มเปราะบางได้ทยอยเดินทางเข้ารับวัคซีนตั้งแต่ในช่วงเช้า โดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครต่างๆคอยอำนวยความสะดวก เนื่องจากเป็นผู้พิการผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าทางราชวิทยาลัยต้องการดูแลประชาชนกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษในช่วงที่การระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรง เพราะประชาชนในกลุ่มนี้ยังเข้าถึงวัคซีนได้น้อย โดยล่าสุดได้มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเปราะบางไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ราย จากยอดบริจาควัคซีนร้อยละสิบของยอดสั่งจองทั้งหมด โดยศูนย์ฉีดวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สามารถฉีดวัคซีนได้ประมาณวันละ สี่พัน คน ซึ่งหลังจากนี้จะมีการขยายไปยังโรงพยาบาลเครือข่ายและศูนย์มะเร็งทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนในกลุ่มเปราะบางสามารถเข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก และในช่วงที่วัคซีนหลักของรัฐบาลมีจำนวนน้อยกว่าแผนที่วางไว้โดยในวันนี้วัคซีนซิโนฟาร์มล็อตที่สองอีกจำนวน หนึ่ง ล้านโดสได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว และตลอดเดือนกรกฎาคมนี้จะมีวัคซีนทยอยเข้ารวมอีก สี่ ล้านโดส ซึ่งทางราชวิทยาลัยจะทำการจัดสรรให้กับองค์กรและหน่วยงานที่ได้มีการยื่นเสนอขอซื้อไว้ โดยยอดจองมีมากกว่า สี่จุดเจ็ด ล้านคน จากจำนวนบริษัทและองค์กรต่างๆกว่า สี่พัน แห่งซึ่งทางราชวิทยาลัยจะเร่งพัฒนาระบบการติดตามให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้บริการประชาชนมีประสิทธิภาพและรวดเร็วที่สุด
เราก็จัดวัคซีนที่ มีอยู่จากการที่มีคนบริจาคมาเนี่ยเพื่อที่จะฉีดให้กลุ่มผู้เปราะบางนะครับซึ่งก็เป็นถวายเป็นพระกุศลนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยห้ากลุ่มนะครับที่ผมได้ให้คำคำนิยามไว้ก็จะมีผู้พิการนะครับ ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยโรคเรื้อรังแล้วก็แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนะครับกลุ่มที่สามคือพระนักบวชทุกศาสนานะครับกลุ่มที่สี่คือคนที่อยู่ในชุมชนแออัดที่นะครับที่อาจจะมีการระบาดได้ง่ายนะครับกลุ่มที่ห้าคือกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดปกติได้ถ้ามีความจำเป็นในช่วงนั้นคือมีการระบาดสูงก็จะมีอยู่ห้ากลุ่ม แต่วันนี้เนี่ยหลักๆนะครับที่ติดต่อเข้ามาได้ ก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับ มีคนมีคนที่ไร้ที่ไร้บ้านด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุกับผู้ป่วยนะครับ
และสำหรับประชาชนทั่วไปนั้นอาจมีข่าวดีในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ หากการบริหารจัดการวัคซีนตัวเลือกเป็นระบบมากขึ้น อาจมีวัคซีนเพียงพอที่จะพิจารณาให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไปได้ยื่นขอจองวัคซีนตัวเลือกได้